สวัสดีค่ะเด็กๆ เอ๊ะอย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะคะ วันนี้ครูนุชไม่ได้มา พูดเรื่องที่มันน่าเบื่อนะคะ คุณครูจะมาชวนเด็กๆ อ่านและเขียนหนังสือค่ะ เอ๊ะอ่านและเขียนหนังสือวิชาอะไรนะ วิชาภาษาไทยนะคะเด็กๆ เอ๊ะคราวที่แล้วเด็กๆอ่านหนังสือกันหน้าไหนจำได้ไหมคะจำได้ไหมเอ่ยอ่ะถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้คุณครูจะชวนเด็กๆมาอ่านหนังสือภาษาไทย และเขียนแบบฝึกหัดภาษาไทยกันนะคะ พร้อมที่จะไปอ่านและเขียนกับคุณครูหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วอย่าเพิ่งไปนะคะ หยิบเล่มนี้มาก่อนเลยสองเล่มนี้เลยนะคะ อ่าถ้าหยิบมาแล้ว เดี๋ยวเราไปอ่านและเขียนพร้อมกันเลยค่ะ
อ้าวค่ะเด็กๆเด็กๆเปิดหน้าเก้าเลยนะคะเจอไหมคะหน้าเก้า อ่าหน้าเก้าตรงนี้นะคะ อ่าเด็กๆอ่านไปพร้อมๆกับครูนุชเลยนะคะ ตออาตา คออำคำดออูดู สออำสำ พอเอาพาว ตาคำดูสำเภา เอาค่ะบรรทัดต่อไปนะคะ บออีบีดออาดา พออาพา ตออาตา คออำคำ ปอไอไป ทออาทะ ลอเอเลขยับนิ้วนะคะ ตออาตา คออำคำ ปอไอไป ดออูดู สออำสำ พอเอาพาวขยับนิ้วชี้มาข้างหน้าเลยนะคะบิดา พาตาคำ ไปทะเล ตาคำ ไปดูสำเภา อ้าวทันไหมคะขยับนิ้วมาค่ะ ต่อไปค่ะนอไอนาย ทออาทะ ลอเอเล ขยับนิ้วมาค่ะมออีมี ปออูปู ทออาทะ ลอเอเล ขยับนิ้วมานะคะ มออีมี ปอรออาปลา ขยับนิ้วมาค่ะมออีมี สออำสำพอเอาเพา ชี้ใหม่ข้างหน้าแล้วนะคะในทะเล มีปูทะเล มีปลา มีสำเภา ต่อไปค่ะ สออำสำ พอเอาเผา มออีมี สอเอาเสา อ่าขยับมานะคะมออีมี บอไอใบ สออีสี ทอเอาเทา ขยับนิ้วมาค่ะสออำสำ พอเอาเผา ปอไอไป นอไอในทออาทะลอเอเล อ้าวขยับมาอ่านข้างหน้าเลยนะคะสำเภามีเสา อ่ามีใบสีเทา สำเภาไปในทะเล อ้าวทันไหมคะขยับมาค่ะ ตออาตา คออำคำ ลอแอแลดออูดู สออำสำ พอเอาเผา ขยับนิ้วมานะคะบออีบีดออาดาดออูดูปออูปู ขยับนิ้วมาค่ะดออูดูปอรออาปลา ขยับนิ้วมานะคะหอเอเห บอไอไปหอเอเหมออามา ชี้มาที่ตบรรทัดนี้เลยนะคะตัวแรกเลยค่ะตาคำ แลดูสำเภา บิดาดูปู ดูปลา เหไปเหมา อ้าวทันไหมคะขยับมาค่ะ นอไอนาย สออำสำ พอเอาเผา สออีสี ทอเอาเทา มออีมี กออะกะ ลออาลา สออีสี เอาขยับนิ้วมาค่ะ กออากะ ลออาลา สออีสี พออาพา สออำสำ พอเอาเผา ปอไอไป นอไอใน ทออะทะ ลอเอเล ขยับนิ้วมานะคะ ในสำเภา สีเทา มีกะราสี อ้าวกะราสี พาสำเภา ไปในทะเล ทันไหมเอ่ยต่อไปค่ะ ชี้ค่ะเด็กๆ ตออาตา ขออำคำ กอแอแก มออีมี กออีกิ ลออีริ ยออายา ดออีดี จอไอใจ อ่าขยับนิ้วนะคะ บออีบี ดออาดา ฮอเอเฮ ฮออาฮาอ่าชี้ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ ตาคำ แกมีกิริยาดีใจ อ่าบิดาเฮฮา เอาละค่ะ เด็กๆอ่านจบแล้วเด็กๆลองกลับไปทบทวนอ่านกันใหม่นะคะ เด็กๆไปหยิบภาษาไทยนะคะ เล่มนี้มาเลย นะคะ แล้วเด็กๆรอครูนุชนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันค่ะ เด็กๆคะเด็กๆหยิบมาเล่มนี้มาแล้วเด็กๆเปิดหน้าสองเลยนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะหน้าสองอ่าเด็กๆดูซิเขามีรูปอะไรกันบ้างอ่า ซ้ายมือของเด็กๆนะคะเขามีรูปควัน รูปสุนัข พัดลม โทรทัศน์ ดวงจันทร์อ้าวมาดูคำอ่านกันนะคะอ้าวมาดูตรงนี้คอวอะนอควันพูดสิคะคอวอะนอควันต่อไปค่ะสออุสุนออะขอนัก สุนัข อ้าวพูดอีกรอบนึงค่ะสออุสุนออะขอนักสุนัข อ้าวคำต่อไปค่ะพออะดอพัดลอโอมอลมพัดลม พูดอีกหนึ่งรอบค่ะพออะดอพัดลอโอมอลมพัดลม ทอลอโอโทรทออะสอนอกลันทัด อ่าโทรทัศน์หรือทีวีเรานั่นแหละค่ะ ทอลอโอโทรทออะสอนอกลันทัดโทรทัศน์ ต่อไปค่ะดออวงอดวงจออะนอทอลอกลันจัน ดวงจันทร์อีกหนึ่งรอบค่ะดออวงอดวงจออะนอทอรอกลันจันดวงจันทร์นะคะเขาให้เด็กๆทำอะไรเด็กๆดูตรงนี้ค่ะ เขียนคำตามแบบและหัดอ่านอ่านหนึ่งรอบนะคะเขียนคำตามแบบและหัดอ่าน อ่าเขามีช่องมาให้เด็กๆให้เด็กๆทำไมคะเขียนคำตามแบบที่เขามีมาให้เด็กๆนี่ค่ะตามนี้เลยนะคะแล้วก็ฝึกอ่านนะคะอ้าวดูคุณนุชเขียนให้ดูก่อนนะคะคำแรก อ่าเด็กๆเขียนนะคะ อ่า คอ เด็กเขียนให้เต็มช่องนี้เลยนะคะ วอ อะนอควัน อีกบรรทัดหนึ่งเด็กเขียนเองได้ไหมคะ อ่าเด็กๆเขียนได้เด็กๆเขียนเองเลย ต่อไปค่ะ คำนี้นะคะคำว่าอะไร สุนัขใช่ไหมคะ อ่าเด็กดู เด็กเขียนตรงนี้ค่ะ สอ อุสุ อีกฝั่งเด็กเขียนเองเลยนะคะ นอ อะ ขอนัก สุนัขอีกฝั่งเด็กๆเขียนเองเลยนะคะ เด็กๆเขียนเองได้แล้วเนาะ เด็กๆเขียนเองเลย เขียนสีสวยนะคะอ่าอีกคำหนึ่งค่ะ ตรงนี้ค่ะ ลงมาค่ะ พอ อะดอพัด ลอโอมอลม อ่าต่อไปค่ะ โทรทัศน์ คุณครูเขียนให้เด็กดูนะคะ อีกช่องหนึ่งเด็กๆเขียนเองเลยนะคะ อ่าต่อไปค่ะ คำว่าอะไรเอ่ย ดวงจันทร์ นะคะ เวลาเด็กเขียน เขียนดอ อัว งอ ดวง จอ อะ นอ ทอ รอการันจัน เอาเป็นไงคะเด็กๆเขียนเสร็จแล้วเด็กฝึกอ่านด้วยนะคะอ่า นะคะ วันนี้คุณครูก็ ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูใต้คอมเมนต์นะคะ วันนี้คุณครูขอลาเด็กๆก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ